หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
หน่อยพวกมนุษย์เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ซอมบี้แกก็ไม่ได้เรื่อง Enderman แกก็เหมือนกันไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยฉันขอเลิกแกแล้วกัน Creeper จงระเบิดเป็นพินาศรอบกองเลยนะ
อืมทำไงดีวันนี้เอ้ยใช่อยู่ว่าเราจะไปหาจอห์นนี่แต่ว่า ถ้าเราคิดถึงเจ้าผลรับยานี่ก็มันทำให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดเนี่ยกลายพันธุ์อย่างเช่น snow golem ซอมบี้ Enderman ถ้าต่อไปแล้วก็คงไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะ ถ้าเรานี่ให้จอห์นนี่จอห์นนี่ทำอะไรแปลกๆล่ะ เฮ้ยมามามาไม่เราจะคิดกันไม่ได้จอห์นนี่เป็นเด็กดีตายเฮ้ยเปรียบเสมือนเป็นเสมือนแบบว่าน้องเป็นน้องคนหนึ่งเฮ้ย เอาไงวะเนี่ยไอเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเอาเอาเอาไงหนูไง ทำอะไรในบ้านนานแล้วอ๋อไม่เห็นออกมาต้อนรับเด็กๆเลยเออนานะขอโทษแล้วกันเฮ้ยกำลังเครียดอยู่เครียดอะไรเพื่อนนะไอเรื่องน้ำยงน้ำยาเนี่ยเหรอ ก็ใช่ดินี่นายต้องดูแลพวกนี้สุดชีวิตเลยนะแน่นอนเด็กของฉันนะ ฉันถามเลยว่าถ้านายโดนเจ้ายาที่ฉันพูดไปอ่ะเป็นไงถ้าน้องถ้าเด็กของฉันกลายพันธุ์แล้วก็ฉันคงเสียใจแน่ๆเลย แล้วนายจะกลัวเด็กๆปะล่ะก็ไม่ก็ เฮ้ย เอานะนายก็กลัวจริงแต่ว่านะ เพราะนี่ไงนายถึงต้องปกป้องที่นี่ไงที่นี่บ้านเราเข้าใจไหมเข้าใจเพื่อนแต่ว่าเมื่อไหร่นายจะไปหาจอนนี่เพื่อนอืม มันก็ยากนะคือถ้ายาเนี่ยมันแบบเผยตกใส่แล้วว่าพวกจอนนี่หรือว่าในไอเพื่อนเพื่อนจอนนี่โดนใส่มันจะกลายเป็นอะไรไม่รู้นะตอนนู้นฉันกลัวเหลือเกินนะเพื่อนนะเพื่อนนะอย่าเพิ่งกลัวเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดสิเพื่อนนะเข้าใจว่านายคิดไปก่อนแต่ว่านายต้องป้องกันตัวเองไว้นะเออก็โอเคป้องกันตัวเองแต่ว่าคนอื่นถ้าคนอื่นโดนน้ำยาเข้าไปอ่ะ โอ้ยก็อย่าให้มันโดนสิโอเคเข้าไปหาห้องอะไรเล็กๆแล้วก็ทดลองเอาชิ้นนั่นหน่อยก็ได้นะอืมน่าสิเนี่ยเออว่าคงคิดว่าท่านุบขอมานุนะเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเราสองหัวดีกว่าหนึ่งหัวนะโอเคขอมาเลย เอาล่ะทีนี้ ต้องไปนะ โอเคเลยนี่นะนุบโอเคเลยเพื่อนถ้าเจอสวัสดีก็ฝากนะว่าสวัสดีจากนุบนะโอเคเลย เอาละ ไอ้นูฝากทักทายจอนนี่เหรอ <laughs> ก็ไม่เจอจอนนี่นานนะเฮ้ยแต่ว่า จอนนี่จอนนี่อยู่ในอาณาจักร Creeper เหรอ อืมอาณาจักร creeper น่าอย่างนั้นเนี่ยโอ้ใช่แน่เลยแต่ตัวยาเนี่ยมันช่างไร้กาจจังเลย แล้วไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำด้วย อืมจากครั้งที่แล้ว Enderman ไปได้ยาจากใครสักอย่างเอ้ยฉันเถอะเอาละ ถ้าเราให้จอห์นนี่เอ่อศึกษาวิจัยแล้วก็มันก็ต้องมียารักษาสิใช่ ถ้ามียารักษามันก็ต้องยังไงดีถ้าแบบว่ามียาที่คนขึ้นมากลายสภาพได้มันก็ต้องมียารักษาสิใช่ ต้องให้จอห์นนี่ศึกษาว่ามันคืออะไรกันแน่ เอาละฮึบ โอเคนี่เหรออาณาจักร creeper โอ้โห นี่มันซากดินซากโคลนมาสร้างเป็นปราสาทโอ้โหโคตรใหญ่เลย เอาละโอ้ย อยู่กันเต็มเลย โอ้ อาณาจักรนี่อยู่กันอย่างนี้เลยเนี่ย <laughs> โอเค เอาละ
ไอ้เดี๋ยวก่อน
โอ้ย ใครเฮ้ย creeper เหรอ
แกไม่ขาย
เออฉันเหรอฉันเออเป็นเพื่อนเออเป็นพี่ชายจอห์นนี่
คนจอนนี่
เป็นเพื่อนกับคุณจอห์นนี่กันเหรอเออใช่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 เชื่อปะ
อ่าไม่
โอ้ยได้ไงอ่ะทำไมไม่เชื่อ
ก็เพราะแกเป็นมนุษย์ยังไงล่ะ
เอ้ยเป็นมนุษย์ก็เป็นพี่ชายได้นะเว้ย อีกอย่างเออน้องชายฉันเนี่ยจอห์นนี่ก็ยังเป็นคนเลย
ก็จริงอยู่ที่คุณจอนนี่ของฉันเนี่ยสามารถกลายเป็นคนได้แต่ฉันไม่เชื่อคนอย่างแกนะ
เธอน่านะขอร้องกันนะทำไงเข้าไปได้เนี่ยเออ เอาเดี๋ยวเออ
อ่าไม่ได้ไม่ได้จนกว่าจะมีคำอนุญาตจากคุณจอนนี่
เออ โอเคพี่เนี่ยกะแล้วต้องมาเป็นอย่างนี้เฮ้ย แต่ว่าข้างในโอ้โหนั่นเก็บเพชรแล้วเก็บทองเลยโอ้โห โอ้ย เฮ้ย สุดไม่ได้เนี่ยเอองั้นช่วยไปบอกจอตอนตอนนี้ว่าให้เขาเข้ามาไหมเนี่ย
ได้เดี๋ยวฉันจะบอกละกัน
โอเค ขอบคุณมากเดี๋ยวฉันรออย่างนี้นะ เฮ้ยหยุดก่อนนะเฮ้ยจอนนี่นำคนนั้นเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยเป็นไงเป็นไงก็บอกรู้จักกันนะพี่น้องกัน
อ่าโอเคโอเคเข้าไปเข้าไป
ขอบคุณมากนะครับคุณ creeper ยาม creeper โอ้ ที่มันสวรรค์ creeper แน่ๆเลยเป็นแต่ creeper creeper แล้วก็ creeper โอ้โหทีนี้จะโล่งเลยนะแต่ว่าจอนนี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย เฮ้ย จอนนี่จอนนี่โอ้โหไม่เจอนานนะนี่ อ่ะสวัสดีครับเจ้าฮะสวัสดีฮะโอ้สวัสดีจอนนี่โอ้โหเป็นไงไม่เจอนานเลยโอ้โห โอ้ยเจ้านายฮะเจ้านายหายไปไหนมาฮะเนี่ยฉันต้องถามนายมากกว่าจอนนี่หายไปไหนมาเนี่ย เออผมก็วิจัยพวกอะไรต่างๆนี่เนี่ยฮะโอ้ยจอนนี่เอ้ยคนก็คิดถึงโอ้ย มามามาก่อนมาโอ้ก่อนฮะก่อนฮะเออเยี่ยมเลยเออแต่ว่าจอนนี่ <coughs> เนี่ยสำคัญมากนะจอนนี่อะไรอะฮะคือเออ เออ อะไรเจ้านายฮะมันมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเจ้านายฮะเออ ฉันฉันได้ยินเกี่ยวกับยาไม่ใช่มา ยาอะไรเนี่ยมันดูเออน่ากลัวไหมฮะสันสินะใช่มันดูน่ากลัวมากเลยแต่ว่าเออ อื จะว่าเดี๋ยวยาเนี่ยทำให้เราสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนไปนะจอนี่นะ จริงเหรอฮะอ๋อ แล้วมันเกี่ยวอะไรบ้างฮะชอยฉันเห็นเนี่ยจะมีพวกซอมบี้ snowman snowman เอ่อ snow golem อะไรนะแล้วก็มี Enderman โอ้มันน่ากลัวมากนะฮะเนี่ยใช่น่ากลัวมากเลยจอนี่ ฉันนี่ไม่นี่คือฉันนึกว่านายเนี่ยมีความรู้แล้วก็เออบ้านรวยด้วยนะก็เลยว่าอยากให้นายศึกษานี่หน่อยคือในเมื่อมันมีการสร้างขึ้นมามันก็ต้องมียารักษาใช่ไหมจอนนี่ ในทางทฤษฎีก็ถูกนะฮะแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันทำจากอะไรอ่ะ นั่นสิเนี่ยเออ เออเอาละฉัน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 ได้ของเนี่ยนี่นี่มัน drop มาจากซอมบี้เอ่อกลายพันธุ์นะนี่ นี่มันเฮ้ยน่าสนใจมากๆฮะใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นค้อนที่ สามารถสร้างความสั่นสะเทือนให้กับอ่าพวกนี้ได้นะ ตัวนี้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 ฮะตัวนี้ฮะตัวนี้นะนี่นี่นี่ นี่ ว้าว นี่โอ้โหเป็นไง สั่นสะท้านเลยโอ้ยสีตกโอเคฮึบ เป็นไงตัวนี้มันดูอันตรายมากๆใช่ไหมฮะใช่ไหมเจ้านี่เฮ้ย เอาล่ะฉันจะให้หน้านายเนี่ยรับหน้าที่ศึกษานะ เออเจ้านายฮะแน่ใจเหรอฮะแน่ใจสิ นายเนี่ยไปถึงหัวกะทิเลย อ่าโอเคฮะ เฮ้ยเอาล่ะงั้นเดี๋ยวฉันขออยู่ที่นี่กับนายนะเพราะว่าฉันต้องอยู่ดูแลนายอีกด้วยเผื่อจะมีใครทำร้ายนายอย่างเงี้ย โอเคฮะโอเคก็ขอนักศึกษานะแต่ว่าเออ ฉันขอให้ที่กับนายกันนะ ฮะทำไมฮะเผื่อนายศึกษาที่ผมมีคันกับเคมีเข้ากันเงี้ย โอเคไหมโอเคฮะโอเค เฮ้ย เอาละ เอ้ยเราต้องทำอะไรต่อไปเนี่ย ให้ศึกษาให้ต่อเฮ้ยอะไรเนี่ย Ender Soul Hand เหรอเฮ้ย พลังอะไรเนี่ยเฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ สามารถขึ้นที่บอกได้ด้วยโอ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ โอ้จ๋องโอ้ย สุดยอดเลยพลังของ Enderman เนี่ยเย้เท่โคตรเท่เลยเฮ้ยอืม เอาละเอ้ยโคตรเท่โคตรเท่โอ้ย เอาละ รอรอเรามากันต่ออีกเนี่ยอืม นางพักรอนะเฮ้ยตอนนี้ไปตอนนี้เดี๋ยวขอพักกันนะ เฮ้ยเบียร์ได้ฮะเจ้านายฮะเอ้ย
อ่าวันนี้ช่างอากาศแจ่มใสซะจริงๆเลยได้เริ่มงานวันดีอย่างนี้ต้องเจอ creeper หน่อยเป็นไง <laughs> ต่อไปก็คือน้ำยาสือวิเศษของฉัน <laughs>
เออ เจ้านายหลับสบายไหมฮะเออสบายแต่ว่าเฮ้ยชุดเกราะหายไหนเฮ้ยเจ้านี่เจ้านี่เอาไปเหรอเออเจ้านายใจเย็นก่อนนะฮะเออใจเย็นมากเลยจบจนชุดเกราะใช่ไหมเจ้านี่เออเจ้านายใจเย็นก่อนนะฮะ โอเคเจ้านี่ ชุดเกราะไว้ไหนเจ้านี่เออคือว่าคือว่าอะไรฮะเออเจ้านายใจเย็นก่อนนะฮะเออโอเคโอเค ทำไมเจ้านายเป็นอย่างนั้นนะฮะพอดีว่าชุดเกราะนั้นมันสำคัญมากๆเลยนะ มันเป็นเพื่อนรักที่ฉันเนี่ย ไม่น่าเอามาด้วยเลยถ้าไม่งั้นเนี่ยก็คงเกิดเหตุไม่คงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแน่ๆเลย เจ้านายฮะเรื่องนี้ผ่านมาก็ผ่านแล้วนะฮะเจ้านายต้องทำให้ดีขึ้นวันต่อไปนะฮะ โอเคเจ้านี่ขอมาเจ้านี่ ว่าแต่ชุดเกราะไปไหนอ่ะเอออยู่ในกล่องฮะในกล่องเหรอโอ้ อุ้ยแล้วไปทำด้วยแสดงว่าเอ้ย เอาอัปเกรดให้เจ้านี่ใช่แล้วฮะผมอัปเกรดเอ่อชุดเกราะกันระเบิดเวลร้อยฮะฮะกันระเบิดเวลร้อยนี่หมายความว่าไงเจ้านี่ก็นะฮะเผื่อเจ้านายกลัวโดน creeper ระเบิดอย่างเงี้ยฮะ อ๋ออย่างนี้เองขอบมากเลยเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย พายฟักทองกับแอปเปิลทองเรืองแสงอุ้ย เฮ้ยมันดาบสายรุ้ง เฮ้ยตอนนี้ขอบคุณมากเลยนี่เออไม่เป็นไรหรอกฮะหุยขอโทษที่ตะโกนใส่วันนี้ตกใจเอาละขอบคุณมากเลยเอาแร่สายรุ้งไปทำเป็นชุดเกราะนี้เพื่อเสริมพลังเนี่ยว้าวทำแน่กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย เอาละอยู่ที่นี่มากน้ำมาเพาะเดี๋ยวขอกลับก่อนนะเผื่อมีอะไรก็บอกกันนะเจ้านี่เออผมบอกตอนนี้ไหมฮะฮะ อย่าบอกว่าใช่นะฮะผมทำสำเร็จนะฮะอุ่นนะหลับไปแค่อื้อหือเดี๋ยว หิว สองชั่วโมงเออใช่ฮะ ทั้งยารักษาทั้งยาพิษฮะฮะเดี๋ยวนะทั้งยารักษาทั้งทั้งยาที่สร้างตัวพวกนี้ได้เหรอเฮ้ยอัจฉริยะจอนนี่ <laughs> เออก็นะฮะเจ้านายฮะเอ้ยดูยาดิโอ้ย สร้างได้เยอะมากเลยเนี่ยโอ้ย ยารักษาเนี่ยยารักษาก็เออใช้ ยาฮิวต้านเชื้อโรคนะฮะเชื้อโรคมันคือเชื้อโรคใช่ไหมบางทีเออก็ประมาณนั้นแหละฮะ อ๋องั้นเหรออืม แล้วถ้าเรา ถือว่าถ้าพวกพ้องเราโดนเนี่ยเราก็สามารถช่วยได้ใช่ไหมจอนนี่ใช่แล้วฮะ โอ้จอนนี่ขอบมากจอนนี่ในสุดก็มียารักษาสักทีเอาล่ะใครเพื่อนพ้องจะโดนเนี่ยเรามียารักษาพร้อมที่นี่นะพร้อมโอเคตอนนี้ขอเก็บสักสามอันจอนนี่นะโอเคได้ฮะ เหมือนยาอย่างจะปกติทั่วไปแต่ว่ามันจะรักษาอืม ส่วนยาจอนนี่เนี่ยเอออืม เออเอาไงดียาพวกเนี้ย เออเจ้านายฮะผมขอเก็บไว้ไหมฮะเออโอเคโอเคได้ฉันฉันฉันไม่ฉันไม่ใจนายนะจอนนี่ อ่าโอเคฮะเจ้านายฮะเจ้านายฮะผมขอตามไปได้ไหมฮะผมรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีนะฮะจะตามไปจริงเหรอเจ้านี่อืมฮะนายทิ้งอาณาจักร creeper ไว้ที่นี่เหรอเออไม่เชิงทิ้งหรอกฮะผมแค่ตามเจ้านายไปเฉยๆนะฮะอ๋อแค่ตามไปเฉยๆโอเคได้ได้ งั้นเดี๋ยวตามมาทางนี้นะครับผมเจ้านายฮะโอเค เอาละเอ้ย ได้เวลากลับหมู่บ้านแล้วทีเนี้ยเอ้ย เอาละบ๊ายบายพวก creeper
อ่า bye bye
โอเค เอาละ ลองกลับหมู่บ้านก่อนเผื่อมีอะไร จะ save ไว้ อย่างน้อยก็มีชุดเกราะป้องกันระเบิดพวกนี้เฮ้ยก็ดาบใหม่ ดาบมังกรรู้สึกจะพุ่งได้ด้วยโอ้โห แจ่มเลยเฮ้ย เฮ้ย อยู่นะ เฮ้ย หมู่บ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้านเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยหมู่บ้าน เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่านูบยังปกติโอเคยังโอเคอยู่แต่ว่าหมู่บ้านเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ นั่นมัน creeper กลายพันธุ์นี่เหรอเฮ้ย เดี๋ยวนะลางสังหรณ์แล้วเป็นจริงไอเราคิดมันเกิดขึ้นจริงด้วย ถ้าจอนนี่ใช้ไปก็ จอนนี่ต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยโถ่เอ้ยเราไม่น่าเอายาอันตรายให้จอนนี่เลยโถ่เอ้ย แต่ว่า ตอนนี้ต้องรีบจัดการแล้ว เพื่อไม่ให้มันต้องเกิดอะไรมากกว่านี้อีกฮึบ ฮึบ เฮ้ยไอ้หน้าโง่เฮ้ย มองนี่สิเว้ยเฮ้ยเออเฮ้ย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 ธนูไม่มีเฉยเอาธนูหายเนี่ยโถ่เอ้ยธนูบ้าจริง โอ้แต่มันเฮ้ยเฮ้ยอะไรทหารเฮ้ยทหารอ๋อยอมตายให้เมียตบหน้าเออไม่ไม่อย่าสู้นะเว้ยอย่าสู้กับมันเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ระเบิดหน้าเฮ้ย โอ้ผมผมไม่ยอมแบบหมู่บ้านเลยนะเฮ้ยไม่ ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
เฮ้ยโถ่เฮ้ยเอางี้โอเค โอเคจบเดียวฮึบเฮ้ยฮึบเฮ้ยเฮ้ยฮึบ สู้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ตอนมันจะตายมันก็มีแรงดูดกันเหรอเฮ้ยวิญญาณ creeper เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยไข่ creeper เหรอโถ่อีตายไป เฮ้ย ไข่ระเบิดอีกโอ้ยโถ่ย อะไรเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยเราเนี่ยแต่ไหนก็มีชิปโกการระเบิดแล้ววะ เฮ้ย ทหารตายโถ่ยแกต้องตายนี่นี่นี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมันดูดมันดูดเฮ้ย โถ่ยแรงดันอีกปะโถ่ย ไอ้ไข่ creeper เนี่ย ไม่สมควรเกิดมาเว้ย โอเคปลอดภัยอยู่เฮ้ยโอเค รีบไปกันต้องเรียนดีกว่าเฮ้ยต้องติดการแล้วปล่อยมันถล่มบ้านมากกว่านี้ หายไปนะ ฮัลโหล หายไปไหนอีกเฮ้ย อ่านี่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 เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย นี่นี่นี่โอเคเราดู โอ้ย โอ้โหย เห็นมันสร้างความเสียหายชัดๆเลยเนี่ยโถเอ้ย เฮ้ย เหลือใครอีก ไหน ไม้พิจิกาสิเฮ้ยนี่จะ เฮ้ย มันต้องซ่อนอยู่แน่เลยมันซ่อนอย่างนี้แน่ๆเลยโอ้ยบ้านเละหมดแล้วเนี่ยโถ่เอ้ยเฮ้ยมันหายในวันเนี้ยเฮ้ยโอ้ย มาสร้างแล้วก็เฮ้ยน่าจะเก็บหลักฐานได้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอาละ มันต้องยกกำแพงได้เลยมันต้องล่อไปแน่ๆเลยฮึบ เฮ้ย โห จริงด้วยแต่ว่าโอ้โหโคตรเยอะเลยจะสู้ยังไงเนี่ยโถ่เอ้ยโอ้ย เฮ้ยทำไงวะเนี่ยทำไมปกป้องแล้วก็บ้านระเบิดแน่เฮ้ย มาเว้ยเอาก็เอา พวกแกมาให้หมดเลยเว้ยช่วยกลัวหรือไงฮะมาสิเจ้านายฮะผมมาช่วยฮะเจ้านายฮะ เฮ้ยจอนนี่จอนนี่กลับไปก่อนจอนนี่ที่อันตรายที่ไม่อันตรายจอนนี่ไอ้พวกนี้มันเยอะมากมายจอนนี่ผมยอมไม่ได้ฮะที่ creeper ผมเป็นอย่างนี้ผมไม่ต้องจัดการพวกเขาฮะไม่ได้จอนนี่เดี๋ยวฉันจัดการจอนนี่พวกนี้มันก็แค่โอ้ยพวกกระจอกก็เถอะแต่ว่าโอ้ยโอ้ยเจ้านายฮะโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเกาะกันระเบิดไม่ช่วยเลยมันโหดจริงๆเลยเนี่ยเจ้านายฮะให้ผมจัดการฮะแต่ว่าเฮ้ย นายถือนี่ทำไมตรงนี้ผมนะฮะผมจะไม่ต้องใช้ฮะไม่ได้เจ้านี่ไม่ได้ถ้านายกายอย่างนั้นแล้วก็ฉันไม่ยอมจริงๆเจ้านี่แต่ว่าเจ้านายฮะตัวหน้านะ กลับไปนะเจ้านี่ไม่ได้ฮะ ให้ผมได้ช่วยเจ้านายนะฮะจอนี่เอาจริงเหรอ เออฮะ โอเคโอเค อันนี้เกิดเกิดว่า จอนนี่ อย่าเสียสติไปว่าจอนนี่โอเคเจ้านายฮะ <coughs> เฮ้ยจอนนี่เฮ้ยจอนนี่มันจอนนี่ เฮ้ยอะไรเนี่ยพลังมหาศาลมันมันซุปเปอร์จอนนี่นะ เฮ้ยจอนนี่จอนนี่ ฮะเจ้านายฮะโหเสียงตรงนี้มากเอาละจอนนี่ นายใช่จอนนี่ใช่ไหมผมจะเป็นจอนนี่ฮะ เจ้านายฮะผมขอจัดการก่อนนะฮะ โอโอเคโอเคเฮ้ยยายมาเกะสมุยพวกแกนี่แน่เฮ้ยอย่านี่แน่นี่นี่แน่อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเข้ามาสิเว้ยพวกแกเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่านี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาสิพวกแกนี่นี่แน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 ่ นี่แน่นี่แน่จอนนี่ นี่แน่นี่แน่เฮ้ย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  มาสิพวกแกเฮ้ยเฮ้ย ใหญ่ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาสิเว้ยใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย จอนนี่ จอนนี่ เฮ้ยอยู่ไหนจอนนี่อยู่ไหนนี่เจ้านายอะฮะเฮ้ยจอนนี่ โอ้จอนนี่ เป็นอะไรจอนนี่โอ้ยกลับร่างเดิมไปด้วยแสดงว่า <coughs> ผมลืมบอกนะฮะ <coughs> ผมได้ทำการปรับปรุง <coughs> โหปรับปรุงแสดงว่าที่ชนะสุดยอดเมื่อกี้คือโอ้โหเก่งมากจอนนี่ครับเจ้านายฮะ <coughs> เฮ้ยเป็นไรไหมจอนนี่ ผมโอเค <coughs> อีฮะ น่าจะพักสักหลายวันเลยนะฮะโอ้จอนนี่บ่อยพักผ่อนไงโอเค เดี๋ยวเรื่องก็หมดแล้วโอ้ย เจ้านายฮะเออว่าไงจอนนี่ จริงๆแล้วผมรู้คนทำนะฮะรู้เหรอเฮ้ยบอกมาที่นี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง เจ้านายฮะแต่ว่า <coughs> มันอันตรายมากๆเลยนะฮะ เจ้านายจอนนี่นะฉันจัดการเองมันต้องเป็นใครก็ตาม บอกฉันมาจอนนี่เจ้านายฮะ มันก็คือ แม่มด